ฮานาดูเซต สวัสดีครับ เป้ครับ Reaction โอ้โห มาแล้ว Official Trailer โอ้โห รอมานานนะครับกับเรื่อง Prey เฮ้ย Predator นะครับ เออ จากช่อง Hulu ของค่าย twentieth Century Studios หนึ่ง สอง สาม go เฮ้
Why do you want to hunt?
มีชื่ออารุกะ
Because you all think that I can't.
นารู นี่นางเอก เฮ้ย มาแล้
I saw a sign in the sky.
ว แม่งเป็นยานอวกาศ อินเดียนแดง
Nita.
เอาเอาเอาโห แค่ แค่หมี มึงยังจะไม่รอดเลย <laughs> มึงจะไปสู้อะไรกับ Predator วะ อ้าว โอ้โห มาแล้ว โอ้โห พรางตัวมาเลย
There's something out there. I'm trying to
เออรู้แล้วว่าแม่งมีสิ่งแปลกประหลาด
I'm trying to
ชาเบย
Protect me from what?
นี่ไง ปกป้องมึงจากอะไรนี่ไง พวกเขาล่าเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ หมายถึงอินเดียนแดงเนาะ แต่ว่ามันเนี่ย อยู่เพื่อที่จะล่า <laughs> แม่งเฟี้ยวเลย มีชีวิตอยู่เพื่อล่า ยุวจา อ๋อนี่เห็นแล้วในทีเซอร์ เดี๋ยวสามเหลี่ยมแม่งมานั่นไง <laughs> โอ้ยเกือบ สิงหาคมนี้
It knows how to hunt.
เออ มันรู้วิธี ล่า
I know how to survive.
แต่กูเนี่ยรู้วิธีเอาตัวรอด <laughs> นี่ เอ้ยเก๋ว่ะเคลี้ยงขวาแล้วแบบดึงกระตุกเชือกกลับมา มาแล้วเว้ย อ๋อแม่งมี character อื่นด้วยเว้ย นึกว่ามีแต่อินเดียนแดง หนีหนีโอ้โห
Whatever did this,
เฮ้ยใช้โคลน เหมือนภาคหนึ่ง โอ้โห แม่งเห็นแค่นี้ไอ้เวน <laughs> โอ้โห ไม่ให้กูดูอะไรเลย ฮูรูฮูรู อ่ะเปิดไฟก่อน เดี๋ยวเมาส์กันยาว เรื่องนี้นี่ชอบนะครับ เดี๋ยวคุยยาว อ่ากลับมาเมาส์กันต่อ คือจริงๆเนี่ยไอตัวอย่างเนี้ยมันมีหลุดมานะ <laughs> แม่งมี leak นะครับ leak หลุดมาสักสองวันละเออเออประมาณวันสองวันก่อนหน้านี้ ผมยังไม่ได้กดดูนะเออเพราะว่าจะมารอแบบเต็มๆนะครับจาก YouTube เนี่ยดูแบบชัดๆดีๆไปเลยดีกว่า แต่ผมเนี่ยดันไปเห็น screenshot นะครับเออแบบภาพที่เขาแบบ capture มาจากตัวอย่างที่หลุดมานะเออจากอีกเว็บไซต์หนึ่งเห็นแล้วโอ้โหแล้วตอนแรกเนี่ยตื่นเต้นเลยว่าแบบว่าเออเว้ยแม่งมีหมีเห็นหมี แล้วก็มีแบบ Predator เนี่ยโผล่มาให้เห็นแล้ว แต่มันมันเป็นรูปนิ่งใช่ไหมครับมันเป็นภาพนิ่ง ก็เลยแบบเฮ้ยตื่นเต้น คิดว่าจะได้เห็นเยอะปะโธ่ใน trailer นี่แม่งเห็นแบบว่า <laughs> เรียกได้ว่าไม่เห็นจะดีกว่า แม่งแวบแบบมึงจะรีบร้อนไปไหนวะเนี่ย เร็วสุดๆ อ่ะแต่พอได้มาลองแบบ pause นะ ลองแบบ slow ดู เออเว้ยแม่งเท่ ผมแม่งชอบนะ เออ อ่ะ พูดถึง Predator นะครับ กับความชอบของการดีไซน์ Character Design นะครับ ทั้งหน้ากาก แล้วก็หน้าของเอเลี่ยนยัวจานะครับ ที่อยู่ภายใต้หน้ากาก อีกทีนึงเนี่ย เดี๋ยวขอเสกของหน่อย อ่า อันนี้นะครับของเนค่านะครับเนค่า เอ็น อี ซี เอ งานค่ายเนก้านะครับ เอ้ยยูวจาอันนี้จาก Predator ภาคสองเนาะเออถ้าจำไม่ผิด เพราะว่าภาคสองเนี่ยมันออกหลาย character นะครับเขาเลยทำของสะสม figure action figure ของเล่นเนี่ย มาขายเนี่ยได้เยอะเลย เพราะว่ามันมีแบบหลายตัวละครนะครับ เออ คือผมชอบ character design ของเขาอะเนาะทั้งผมนะครับที่มันแบบคล้ายๆแบบ dreadlock <laughs> ของคนอย่างเงี้ยแม่งก็แบบเฟี้ยวนะ แล้วก็ปากนะครับที่มันมีแบบสองเขี้ยวบนสองเขี้ยวล่างแล้วก็แบบเด ขยายปากเนี่ยได้ และหน้าตรงหน้าตาเนี่ยผมชอบไปหมดเลยอาวุธก็เก๋นะครับ มีกงจักรแล้วก็มีไอเนี่ยเขาเรียกผมเรียกไม่ถูกคล้ายๆแบบมีดคู่อย่างเงี้ยนะเออ blade สั้นคู่นะครับไว้จิ้มพุงคนเนี่ย คือมันเท่มากแล้วก็ทุกตัวเนี่ยเขาจะมีหน้ากากใช่ไหมครับเออผมขี้เกียจหยิบแล้วนะไม่รู้หาไม่เจอ <laughs> อยู่ในกล่องอยู่ในกล่องขี้เกียจหยิบ มันจะมีหน้ากากใช่ไหมครับของแต่ละคนเนี่ย ของแต่ละชื่อแต่ละ character เนี่ยเขาก็จะดีไซน์หน้ากากเนี่ยไม่เหมือนกันโอ้โหไอตัวใหม่ของภาคล่าสุดเนี่ยแม่งเท่เลยเออแต่อันนี้มันภาคล่าสุดก็จริงแต่เขาเล่าย้อนความนะ <laughs> เออเออมันถอยหลังนะครับไปในยุคของอินเดียนแดงเออก็ถ้าแบบว่าเทียบเป็นแบบไทม์ไลน์เป็นแบบว่า chronicle เรียงตามลำดับเวลาอย่างเงี้ยอันเนี้ยน่าจะเป็นแบบภาคแรกๆเลยนะเออของแฟรนไชส์นี้นะครับเออหมายถึงไทม์ไลน์เนาะโอเค แล้วก็ชอบโปสเตอร์นะครับ โอ้โห แม่งเก๋เลย ทีเซอร์โปสเตอร์ เพราะว่าอินเดียแดงเนี่ยเขาชอบแบบทาหน้าฮะ เอ้ย ทาหน้าทาตา เพื่อแบบออกรบอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว จากโปสเตอร์ในแบบคล้ายๆเลือดนะครับ เลือดของยุวจานะครับของ Predator เพราะว่าเลือดของยุวจาเนี่ยมันจะเป็นสีเขียว เออ แล้วมันจะออกแบบเหมือน glow in the dark <laughs> สะท้อนแสงนิดๆนะครับ เออ จากที่เราเห็นมาหลายๆภาคแล้ว อันนี้น่าจะใช่นะครับที่นางเอกเนี่ยเขาเอามาทาหน้าทาตา แล้วก็มีแบบโอ้โหจุดไอ้สามเหลี่ยมไฟสามจุดนะที่ผมชอบชอบ เป็นแบบเลเซอร์นำวิถีนะครับ เออ เล็งเป้าหมายก่อนยิงเนี่ย อยู่ในดวงตาของนางเอกด้วยโปสเตอร์ก็เก๋เลย แล้วก็จาก Vibe นะครับ วี ไอ บี อี มวลบรรยากาศโดยรวมของ เทรลเลอร์เนี่ย ผมชอบเลยนะ ก็แบบว่าเก๋ๆไปเลยนะ อินเดียนแดงสู้กับ Predator คนมนุษย์เนี่ย ล่าเพื่อที่จะได้มีชีวิตอยู่นะครับ เพื่อเอามากิน เออ แต่ไอเอเลี่ยนมนุษย์ต่างดาวยุวจาเนี่ย มีชีวิตอยู่เพื่อการล่า โอ้โห tagline แม่งเฟี้ยวเลยนะ โคตรเท่เลย อ่ะ แล้วเดี๋ยวเก็บไว้ทำอีกคลิปหนึ่งนะ เออเออเออ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงความรู้สึกนะครับ ส่วนตัวของผมกับแฟรนไชส์นี้นะ เพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้ชอบทุกภาคนะ <laughs> มีบางภาคเนี่ยก็ชอบมาก บางภาคเนี่ยแบบอีเลยก็มีอย่างภาคล่าสุดนะครับ ไม่โดนอย่างแรงนะ โอ้โห คือแบบเสียของนะครับ ใช้คำนี้มันเหมือนแบบหนังเกรด บี ไปเลยเนอะ เออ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  ไอภาคล่าสุดเนี่ยดูน่าสนใจกว่าเยอะเลย และเดี๋ยวรอผมทำอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปพูดคุยความรู้สึกกับแฟรนไชส์ Predator เดี๋ยวคุยทุกภาคเลย ว่าแต่ละภาคเนี่ยรู้สึกอะไรอย่างไรเนี่ยกันบ้าง อ่ะของเราให้คะแนนความ hype กันหน่อย คะแนนความแบบตื่นเต้นนะครับ คึกคัก เอช วาย พี อี หลังจากที่ได้ดู เทรลเลอร์ของเขาไปแล้ว ว่าอยากดูหนังภาพยนตร์สตรีมมิ่งนะ เป็นหนังภาพยนตร์แต่ว่าสตรีมมิ่งนะครับ ไม่ได้เข้าโรงภาพยนตร์ เรื่องนี้เนี่ยมากน้อยแค่ไหน เต็ม สิบ คะแนน เรื่องนี้ผมจัดให้เลยที่ เก้า คะแนน ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับกับแฟรนไชส์นี้ แล้วก็หวังไว้เยอะเลยว่าภาคนี้เนี่ยถึงแม้จะเป็นแค่แบบภาพยนตร์สตรีมมิ่งก็ตาม หวังว่ามันจะดีนะครับ เออ เพราะว่าอยู่ภายใต้ชายคาของดิสนีย์เนี่ย แล้วหวังว่าทีมพวกทีมโปรดิวเซอร์นะครับ จะมาควบคุมให้มันเนี่ยดีขึ้นกว่าภาคล่าสุดนะครับของ Fox เก่าที่ทำไว้แบบว่า โอ้โห แม่งแบบหัวจะปวดเลยนะ <laughs> แบบรับไม่ได้เลยนะครับแบบภาคล่าสุด หัวเนี่ยจะปวดขึ้นมาเลยทันที อ่ะ ของบ้านเขาเนี่ยสตรีมมิ่งทาง Hulu เนอะของบ้านเรารอลุ้น Hotstar นะครับ Disney Plus น่าจะมี ก่อนจากไปนะครับ ขอโปรโมช่องเราบ้าง ตอนนี้ในช่องเราให้เปิดรับสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับ ว้าว Membership สำหรับใครที่อยากช่วยเหลือช่องอยาก support ช่องอยากส่งกำลังให้ช่อง อยากเป็นกำลังให้ช่องเนี่ย สมัครสมาชิกได้เลยนะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลิงก์ในการสมัครเดี๋ยวผมวางไว้ให้ใน description รายละเอียดของคลิปนี้ และก็ในคอมเมนต์ปักหมุดของทุกคลิป และเพื่อเป็นการตอบแทนนะครับสำหรับสมาชิกที่สมัครเข้ามาแล้ว ผมจะมีการผลิตคลิป Exclusive คลิป เป็นคลิปเฉพาะสมาชิกเท่านั้น Members Only ซึ่งตอนนี้เนี่ยเริ่มทำแล้วและในอนาคตเนี่ยจะทำเพิ่มเติมเนี่ยอย่างแน่นอน และต้องขอขอบคุณทุกๆ subscribers ขอขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตามไว้ช่องเราเนี่ยเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากมากมาก ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่แวะเวียนมาคุยกันเมาส์มอยกันเสมอมาทำให้ผมเนี่ยไม่เหงานะครับ แล้วก็มีกำลังใจในการผลิตคลิปในการทำช่องต่อไป ขอบคุณมากมากมาก แล้วก็รบกวนนะครับฝากไปกด follow page Facebook เป้บัมลิงก์อยู่ใน description ของทุกคลิปอัปเดตเรื่อยๆ เหมือนกัน หรือใครที่เพิ่งบังเอิญมาเจอกันคลิปนี้คลิปแรกเลยเอ้ยเพิ่งมาจ้าเอ๋กัน ช่องเราเนี่ยถ่ายทีเซอร์ไปแล้วนะครับคลิปหนึ่งเออ แต่อันนั้นไม่มีอะไรเลยนะ แทบไม่เห็นอะไรเลย ตัวนี้เนี่ยเห็นเต็มเต็มอาจจะถูกใจกัน อาจจะถูกชะตากัน แต่ยังลังเลที่จะกดติดตามไว้ช่องเราเนี่ย ไม่ต้องลังเลเลยครับ ทุกคนอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้ แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับ สวัสดีครับ เรื่องนี้ดูแน่นอน